สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadgets Channel ครับ ตามที่เห็นด้านหน้าครับว่าสื่อต่างชาติวิพากษ์วิจารณ์ Apple ถ้ารักโลกจริงๆอย่างที่ว่าไม่ควรจะเปิดตัว สิบสี่ ตั้งแต่แรกเรามาดูเหตุผลครับว่าทำไมถึงเขาถึงพูดแบบนี้นะครับ ถ้าสามารถมาคอมเมนต์และคุยกันด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ มาดูกันที่สเปคนะครับ เพราะสเปคเป็นใจความสำคัญว่า อย่างที่เห็นเลยนะครับผม สีเขียวคือ คือข้อที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับว่า พัฒนาน้อยมากครับ จอภาพเหมือนกัน ชิปตัวเดียวกัน ซี พี ยู ตัวเดียวกัน จี พี ยู พัฒนาขึ้น เจนหนึ่งครับ แรมเพิ่มจาก สี่ เป็น หก ความจุเท่าเดิม กล้องหลักลด เอ่อ F ลดรวมแสงเป็นจาก หนึ่งจุดหก เหลือแค่ หนึ่งจุดห้า นะครับ กล้องหน้านะครับ จาก สองจุดหนึ่ง กล้องหน้า สิบสอง ล้าน F ของ iPhone สิบสาม คือ สองจุดหนึ่ง แต่ iPhone สิบสี่ สิบสอง ล้านเหมือนกัน แต่ F หนึ่งจุดเก้า ลดลงไป ศูนย์จุดสาม ถือว่าให้ความสว่างที่มากขึ้นนะครับ บลูทูธจาก ห้าจุดศูนย์ นะครับ เป็น ห้าจุดสาม แบตเตอรี่มากขึ้น สามสิบเก้า แบบซึ่งน้อยมากๆ จะบอกว่าถ้าคนซื้อเหล่านี้ไปซื้อ iPhone สิบสาม นะครับ ดีกว่าครับ ราคาถูกด้วยครับ ตลาดมือสองกันวิ่งกระจุยเลยครับ รับประกันว่าข่าวต่อไปนะครับ ทำไม iPhone สิบสี่ แพงขึ้นนะครับ แพงมากเลย เดี๋ยวผมจะแนบข่าวสองข่าวเข้าไปในคลิปนี้นะครับ เข้าไปในเข้าไปในลิงก์คำอธิบายครับ คาดการณ์ว่า Apple นะครับ น่าจะเปรียบเทียบเนื่องจากตอนนี้ เงิน ยู เอส ดอลลาร์ค่าแลกเปลี่ยนคือประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก แต่ Apple น่าจะ fix rate ทั่วประเทศที่ สี่สิบ ครับ ทำให้เวลาอัตราแลกเปลี่ยนกลับมาเป็นไทยจะแพงขึ้นราคา ถึงแพงกว่าประเทศอื่น สองถึงสาม พัน นี่คือสาเหตุที่ iPhone สิบสี่ ยิ่งไป Pro และ Pro Max ราคาจะแพงจนแบบว่าสุดยอดนะครับแพงมากๆครับ สมมติถ้าใครเห็นด้วย กับข้อความกับบทความนี้นะครับ คอมเมนต์ครับ คนไหนไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันครับ เราอยากให้มาคุยกันนะครับผม ขอบคุณครับ เจอกันเสาร์หน้าครับ